วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้า นาที เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมูลนิธิและอาสาสมัครทุกหน่วยงานได้รับแจ้งเหตุว่าดินสไลด์ทับคนงานก่อนถึงสี่แยกไฟแดงกำนันแม้นถนนกัลปพฤกษ์แขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานต่างฝ่ายลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุซึ่งอยู่ริมถนนหน้าห้างดังย่านฝั่งธน ก่อนหน้านั้นชายทั้งสองคนกำลังทำงานอยู่ภายในหลุมต่อมาดินที่ขุดขึ้นมาเป็นดินทรายเกิดการสไลด์ลงมาทับคนงานทั้งสองซึ่งเป็นชายทั้งสองคน เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกอกแปดคนที่สองนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง ออสพันลีใหญ่สามงามน็อตพระรามสองรายงาน